ไปดูเจ้าหน้าที่รวบตัวพระเอกละครสั้นแนวคุณธรรม หรือที่เรามักจะเรียกกันว่าละครคุณธรรมอ่าในละครเนี่ยเป็นพระเอกเป็นคนดีคุณผู้ชม
ละครคุณธรรม
แต่ชีวิตจริงก็คือไปหลอกบรรดาเหยื่อสาวๆให้มาคบหา และมีความสัมพันธ์ด้วยก่อนจะแอบอัดคลิปลับเอาไว้ แล้วก็เอาคลิปนี้มาข่มขู่เรียกเงินผู้หญิงนะคะ สุดท้ายเหยื่อสาวแจ้งตำรวจจับ เราไปดูละครสั้นคุณธรรมฉบับสืบนครบาลกันค่ะ
นั่งลงเพื่ออะไรลุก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 มา ลุกมาลุกมาลุกมาเราโดนจับแล้วลุกมาลุกมา
นี่สืบนครบาลบอกต้องเจอละครคุณธรรมของสืบนครบาลบ้างกำกับ
ครับ อันนี้ละครคุณธรรมจริงนะ
ของจริงนะกำกับการแสดงโดยผู้การจ๋อผู้การสืบนครบาลบุกจับแบบนี้เลยคุณผู้ชมเพราะว่าก่อนหน้านี้มีหลายคนตกเป็นเหยื่อ
ของจริงนะ ใช่ ครับ
ภาพที่เห็นก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะไปจับนายจักรพันธ์หรือนายมอสอายุ ยี่สิบหก ปี ซึ่งเป็นพระเอกละครสั้นคุณธรรม ไปจับที่ร้านอาหารย่านลาดพร้าววังหินเมื่อคืนนี้ค่ะโดยพระเอกหนุ่มคนนี้ก่อนหน้านี้จะทำทีไปตีสนิทบรรดาเหยื่อสาว พอความสัมพันธ์เริ่มพัฒนาก็ล่อลวงสาวๆให้ไปมีเพศสัมพันธ์กัน แล้วแอบถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้อะค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วก็เริ่มละขอยืมเงิน เหยื่อสาวก็โดนยืมเงินหลายต่อหลายครั้ง มากที่สุดเนี่ยเคยยืมเงินเหยื่อครั้งละแสน
โอ
อืม
ถ้าเห้ยื่อคนไหนไม่ให้เงินนะคะ ก็จะส่งคลิปลับไปข่มขู่จนสุดท้ายมีเหยื่อสาวคนหนึ่งเขาทนถูกขู่ไม่ไหว
ครับ
กินไม่ได้นอนไม่หลับ ใช้ชีวิตได้ไม่เป็นปกติ ไม่รู้วันไหนจะถูกปล่อยคลิป
อืมๆ
เลยตัดสินใจว่าคงต้องหอบหลักฐานเข้าแจ้งความกับตำรวจแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดคลิปมันหลุดไปเนี่ยชีวิตเธอพังทลายแน่นอนนะคะ
ทีนี้หลังถูกจับกุมนะคะ พระเอกคนนี้นายจักรพันธ์ก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา โดยตัวเองเนี่ยเขาบอกว่ามีอาชีพเป็นนักแสดงละครคุณธรรมที่เป็นนิยมในโลกโซเชียล
ครับ
แต่ว่ามีรสนิยมส่วนตัวชอบถ่ายคลิปกับผู้หญิงที่มีความสัมพันธ์แบบ one night stand
อา
โดยทำมาแล้วเป็นร้อยคน
โอ้โฮ
แล้วก็จะเก็บข้อมูลเอาไว้ในโทรศัพท์มือถือ แต่ยืนยันว่าถ่ายไว้เยอะๆ จะเก็บไว้ดูเองไม่ได้จะเผยแพร่ที่ไหน
อันนี้มีแค่อยู่สองสามคน สองคนมั้งถ้าจะไม่ผิด
ส่วนคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการที่ว่าเขาไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงที่แจ้งความ
ก็แค่ คนที่เรา one night แค่นั้น แค่รู้สึกว่า
ครับ
ถ่ายคลิปเอาไว้ฝ่ายหญิงไม่รู้ตัว
แล้วก็ครั้งหนึ่งเราเคยมีน้องคนนี้ก็แค่ถ่ายเก็บไปดู
จนกระทั่งต่อมาเขาไปยืมเงินจากผู้หญิง
แต่ว่า
ห้าหมื่น บาท แล้วไม่มีเงินเอาไปใช้คืนก็เลยส่งคลิปไปข่มขู่ว่าจะปล่อยคลิปลับค่ะ
แบบนี้หมายถึงว่าเป็นการขู่หรือว่า ก็ อันนี้มีแค่อยู่สองสามคนสองคนมั้งถ้าจะไม่ผิด
อืม
ก็แค่คนที่เรา one night แค่นั้นแค่รู้สึกว่า แล้วก็ครั้งหนึ่งเราก็เคยมีน้องคนนี้ก็แค่ถ่ายเก็บไปดู
ทำแบบนี้มากี่คน
แบบนี้
ตอบให้ตรงคำถาม
แบบนี้หมายถึงว่าเป็นการขู่หรือว่าเป็นการ
ที่เราถ่าย
ก็ ก็เยอะครับก็ถ่ายปกติ
กี่คนเอาทั้งหมดทั้ง
โหพี่เป็นร้อยเป็นพันเป็นแสน
เฮ้ยเอาตรงๆ
จริงๆ
โอ้โห ดูตอบนะคะ
ครับ
อัดมาทำเหยื่อมากี่คน โอ้โห เป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนตำรวจเลยบอกเอาตรงๆ
โอ้
เอาให้แน่นะ
อา
อย่าสนุกไปนะ เพราะแต่ละคนก็คือแต่ละคดีแยกนะ
แต่ก็ อา
สืบนครบาลบอกว่าใครที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยเข้าใจความรู้สึกอาจจะอาย
ครับ
อาจจะไม่อยากออกมาบอกนะคะ แต่ขอให้มาแจ้งข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ได้เลย แจ้งมาหลังบ้านสืบนครบาลก็ได้ เจ้าหน้าที่บอกว่าจะดำเนินการทางคดีให้ถึงที่สุดเลย แล้วก็เดี๋ยวจะดูแลในส่วนของผู้เสียหาย
ครับ
ปกปิดข้อมูลดูแลในเรื่องของความปลอดภัยให้ เพราะเข้าใจหัวใจดีว่าบางคนคือไม่อยากออกมาเปิดตัวเรื่องแบบนี้
ไม่แต่ผู้หญิงหลายคนคือเพิ่งเพิ่งจะรู้เรื่องตอนที่พระเอกคุณธรรมที่ถูกจับ
ว่า
อ่า
แล้วฉันไป one night stand กับเขา
ว่ามีการถูกแอบถ่ายด้วย
ไม่รู้ว่าโดนถ่ายไหม
ถูกนี่แหละปัญหาที่หลายคนกินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่ตอนนี้
อืม
ค่ะ
อืม